บางที ความรักที่เกิดขึ้นมาแล้ว ล้วนมีสตอรี่ของมันเสมอ แต่สำหรับผมแล้ว ความรักไม่จำเป็นต้องครอบครอง หรือเป็นเจ้าของ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า ความรักในแบบฉบับของผมเป็นยังไง สวัสดีครับ ผมชื่อนายภานุวิทย์ จันทแสน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 โรงเรียนฝั่งแดงวิทยาสรรค์ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู วันนี้ผมจะพามารู้จักความรักในแบบฉบับของผมกันครับ
ตัวเคารพธงชาติธงขึ้นตรงประเทศไทยรวมเชื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ
ประการสำคัญ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌา
สำหรับวันนี้นะคะคุณครูมีเรื่อง
ผมรู้สึกว่า ความรักที่มีจากคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือคุณครู ถือว่าเป็นความรักที่บริสุทธิ์ อบอุ่น และทำให้ผมมีพลังบวกในการทำงาน ตั้งใจเรียน หรือกำลังใจที่จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดในแต่ละวัน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
ครับ นี่ก็คือความรักในแบบฉบับของผม ซึ่งความรักที่ดีสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น การมีความรักที่ดีจากคนรอบข้างหรือคนใกล้ตัว ไม่ว่ามันจะเป็นยังไง ในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้ว มันย่อมสวยงามเสมอ ขอบคุณครับ